ครับ สวัสดีครับ ยามเช้าครับ เช้าของวันศุกร์นะครับ วันนี้ตาก็จะไปดูที่ตาดักปลา ดักกบไว้นะครับ ว่ามันจะถูกไหม มันจะถูกไหมครับเนาะ มันจะถูกไหม ไปลุ้นกับตา ไปกันนะครับ เมื่อวานตาดักปลาเข็ง ดักปลาไว้ตรงนี้นะ ไว้ตรงนี้มันจะถูกไหม มันจะถูกไหมนะครับ นี่ครับ ดักไว้ตรงนี้ นี่ดักไว้ตรงนี้ ถูกไหม ถูกไหม โอ้ย ไม่ถูกสักตัวเลย ถูกแต่อีปู ไม่ถูกเลย ไม่เข้ามากินเลย ฉลาดมากๆ เนาะ ไม่เข้ามากินเลย ไว้นี่ต่อนะครับ ไว้นี่ต่อเผื่อมันเข้ามากินนะครับ เดี๋ยวไปดูกบ ไปดูที่ดักกบไว้นะครับ ว่ากบมันจะถูกไหม ดักปลาไม่ถูกแล้ว ขนาดล่อเหยื่อนะครับ เอาหัวอาหารให้นะครับ ยังไม่กินเลย วันนี้จะได้อะไรเนาะ กับข้าวเช้าเนาะ พระอาทิตย์กำลังพ้นขอบฟ้าเนาะ พระอาทิตย์กำลังพ้นขอบฟ้า ไปดูแล้วก็ถ้านั้นก็จะกลับเข้าไปบ้าน รับยายนะครับ ออกมากินข้าวที่นา โน่น ไก่ก็ลงกินข้าวเนาะ กิน ไก่ก็ลงกินข้าว หมอกก็เยอะ ยามเช้านะครับ หมอกก็เยอะ เปียกหมดนะ ลงไปก็เปียก อีกไม่นานก็เกี่ยวแล้วเนี่ย อีก 4-5 วัน ก็คงไม่เกินนี้แหละเนาะ ก็ต้องหารถมาเกี่ยวข้าวแล้ว ทำนา ถ้าเราไม่ทำนา เราไปซื้อข้าวกิน มันก็ยิ่งไม่พอเนาะ เงินทองก็ยิ่งไม่พอ จะหาเงินที่ไหนเนาะ คนเราดิ้นรนไป เพื่ออยู่รอด แต่เราก็มีกำลังใจสู้นะครับ คนที่ไม่มีกว่าเราก็ยังมีเยอะแยะ งั้นเรามีแค่นี้เราก็ภูมิใจ ภูมิใจในตัวเราที่ทำได้แค่นี้ ดูสิวันนี้มันจะมีกบกี่ตัว ถูกไหม เนาะ ใส่ไว้ตรงนี้อีกนะ ใส่ไว้ตรงนี้อีกนะ เมื่อวาน ถูกหรือเปล่า โอ้ ไม่ถูก ไม่ถูกสักตัว ปล่อยไว้ตรงนี้ก่อน กบมันหมดแล้วเหรอ กบมันหมดแล้วเหรอ ไปต่อ ไปต่อ ยังเหลืออีกสอง ยังเหลืออีกสอง แล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้อีกเนาะ แล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้อีก ตรงนี้จะถูกหรือเปล่า ตรงนี้จะถูกหรือเปล่า โอ้ย ตรงนี้ก็ไม่ถูก ถูกแต่อีปลู ก็สงสัยไม่มีกบมั้ง เหลือหนึ่งอัน สงสัยคงฟาวแล้ววันนี้เนาะ สงสัยคงฟาวแล้ว คงไม่ได้อะไรแล้ว ถ้าไม่ได้ก็ต้องซื้อกับข้าวที่ตลาดเนาะ ที่ตลาด ดูอันสุดท้าย อันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้าย อันสุดท้ายใส่ไว้ตรงไหนแล้ว ไม่ได้ใส่ ตรงนี้ไม่ได้ใส่ โอ้ ใส่เอง ใส่ โอ้ ถูก ตรงนี้ถูกแล้วนี่ ถูกกบแล้วตรงนี้ อันสุดท้ายถูกนะครับ พอได้ป่น พอได้ป่นพี่น้อง พอได้ป่น เดี๋ยวไปดูกับดักหนู เดี๋ยวไปดูกับดักหนู ว่ามันจะถูกหนูไหม จะถูกหนูไหม ได้กบหนึ่งตัว มันก็ต้องป่นครับ ป่น ป่นกบป่นเขียดนะ หนูมันจะถูกไหมเนี่ย จะมีกับดักหนูอีกหนึ่งอันนะครับ เมื่อวานมันไม่ถูกนะ หนูไม่ถูกวันนี้ถูกเปล่า โอ้ วันนี้ก็ไม่ถูกเหมือนเดิม ลั่นอยู่ ลั่นแต่ก็ไม่ถูก กระดีดนะครับ กระดีด อันนี้คือกระดีด กางไหม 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 กางไว้ก่อน กางไว้ก่อน เผื่อหนูมาถูกนะครับ นี่ครับ จะทำแบบนี้นะครับ อุ้ย ขาด ดีแล้วไม่ทับมือ พอแล้ว กล้องก็ไม่ได้ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ